สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้รายการ I Here TV by Andre นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มองุ่นที่ออสเตรเลียนะครับผมบรรยากาศที่นี่โคตรร้อนเลยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการเก็บองุ่นรวมไปถึงการกินองุ่นสดๆที่ออสเตรเลียอยู่ที่นี่ครับที่ออสเตรเลียโรบินเวลนะครับถือ ในเขตของวิกตอเรียเมลเบิร์นนั่นเองนะครับผมวันนี้โอ้โหกว่าเราจะเดินทางมาถึงที่นี่ค่อนข้างยากลำบากมากๆนะครับโดยสายการบินที่สุดๆเลยพาผมไปทิ้งกลางป่าอะไรก็ไม่รู้กว่าจะมาถึงนะครับใช้เวลาเดินทางมาถึงยาวนานมากๆเลยที่นี่รวมถึงทั้งหมด การเดินทางทั้งหมดมากกว่า10ชั่วโมงเลยโดยตรงนะครับทั้งๆที่ผมสามารถนั่งเครื่องบินมาที่นี่เพียงแค่2ชั่วโมงแล้วก็ผมจะต้องต่อรถ บัสนะครับมาอีกประมาณ4ชั่วโมงแต่ว่าเครื่องบินมีปัญหาลงจอดฉุกเฉินนะครับที่เมืองเมืองหนึ่ง กลางป่าเลยก็ว่าได้นะครับจนผมต้องมาที่นี่ใช้เวลานานถึงเกือบ10ชั่วโมง10มากกว่า10ชั่วโมงแล้วซ้ำแต่ว่าโอเคละไม่เป็นไรครับวันนี้พอก็ได้มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะพาผู้ชมไปดูวิธีการเก็บองุ่น จะมีวิธีการเก็บองุ่นหรือจะไปน่ากินขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ เอาละฮะและที่จะ หลังต่อไปที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ไปนะครับนี่ก็คือโรองุ่นนะครับโรองุ่นที่นี่คุณจะเห็นว่านะฮะที่เขาคลุมผ้าใบสีขาวๆแบบนี้นะครับนั่นก็คือข้างใต้ผ้าใบก็คือโรองุ่นนั่นเองก็คือต้นองุ่นอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นว่า โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปยัง ภายในโรองุ่นนะครับว่าข้างในเราจะให้เห็นถึงองุ่นที่น่ากินองุ่นลูกสีดำต้องบอกว่าราคาแพงมากๆนะครับ ผมเคยกลับไปเที่ยวที่ไทยแล้วผมเคยไปเห็นที่ห้างที่ไทยเขาขายองุ่นพันธุ์นี้นะครับวางขายอยู่เป็นถุงเป็นถุงเนี่ยกิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่า800บาทเลยทีเดียวโอ้โหอะไรจะแพงขนาดนั้นมันจะหวานจะกรอบขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปลองชิมกับผมกันได้เลยเพราะว่าพันธุ์นี้เขาบอกว่าขายแพงจริงๆแล้วก็ลูกใหญ่ลูกสีดำด้วยนะครับคุณผู้ชม เราจะไปดูวิธีการเก็บองุ่นกันรวมไปถึงเราจะไปดูต้นใต้ต้นองุ่นกันว่า พวงใหญ่ขนาดไหน ลูกใหญ่ขนาดไหน สดๆแบบนี้ในไร่องุ่นแบบนี้ เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในส่วนของโรองุ่นนะครับ ที่ กำลังมีการ เก็บองุ่นกันประจำปีนะครับ ก็ ที่นี่ก็จะเป็นองุ่น ดำ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันมีชื่อจริงๆว่าอะไรนะครับ ที่นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มที่ออสเตรเลียนะครับที่ โรบินเวลครับผมแล้ว วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เก็บองุ่น ที่ต้นมันเลยนะครับ ลูกองุ่นที่นี่ พันธุ์นี้ยาวน่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ สลับกล้องไปให้เพื่อนๆดูว่า มันน่ากินขนาดไหนนะครับ ที่นี่นะฮะ หลายคน พันธุ์นี้ มันมีขายที่ห้างด้วยถือว่าราคาแพงเหมือนกันนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันแตกต่างจากที่เราเคยซื้อ บนห้างสรรพสินค้ามากๆเลยนะครับมันวูเวิร์ด ออดี้ แต่ที่นี่ ที่ต้นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองชิมคาต้นดูว่ามันจะ สดใหม่เหมือนที่ เราซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ เอาละฮะ คุณผู้ชมดูโอ้โหน่ากินมากๆเลยเอาลูกไหนดี แต่ละลูกแต่ละลูก ต้องชิมดูครับแต่นี่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆต้องล้างนะครับเราต้องล้างให้สะอาดก่อนเพราะว่าเขาจะมี พ่นสารเคมีหรือพ่นยาอยู่แล้วเพื่อให้ ลูกมัน ฆ่าแมลงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวเราจะ มาชิมกันสดๆคุณผู้ชมดูลูกนี้ลูกใหญ่มากรสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากๆเลยครับ เป็นลูก กินแบบสดๆคาต้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการ packing แล้วก็ picking นะครับก็คือการเก็บแล้วก็การแพ็คของ องุ่นนะครับผมว่าเขาจะมีวิธีการทำยังไงแหละนะครับ วันนี้ ก็จะนั่งเครื่องมาถึงที่นี่ก็ไกลมากนะครับผม แต่ผมบอก คุณผู้ชมก่อนเลยว่าเมื่อก่อนผมเคยทำงานอยู่ที่นี่ ตอนที่สมัยผม มาเรียน ครั้งแรกๆที่ออสเตรเลียนะครับในช่วงวันเวลาที่ปิดเทอม ผมก็ ได้มาทำงานที่นี่ประมาณ 2 เดือน นะครับแล้ววันนี้ก็มีโอกาสว่าอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาบรรยากาศเก่าๆที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลย มาหาน้องชายผมที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ <laughs> อากาศที่นี่ ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับไม่เหมือนที่ ซิดนีย์ต้องบอกตรงว่าไม่เหมือนที่ซิดนีย์เลย อุณหภูมิที่นี่ประมาณ 28 องศานะตอนนี้ ครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีฝนด้วย นะครับ ต้องขออนุญาตเข้าเดิน ไปดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เดินชมสวนองุ่น ต่อไปนะครับ ลุงครับ <laughs> อ๋อพอดีผมมองไม่ค่อยเห็นหน้าอันนี้คุณตาครับหรือเปล่าหรือว่าอ๋อคุณพี่ <laughs> อันนี้นะครับเขาก็
ครับว่าไงครับ
อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยว
Are you speak Thai?
เดี๋ยว
Huh?
ตัดองุ่น
<laughs> อ๋อคนไทยใช่ไหมครับผม
ครับผมครับผม
อ๋อ
คนไทยครับ
อ๋อ พี่ รายได้ดีไหมพี่
นี่เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ๋อ ก็โอเคครับก็ มันเป็นงาน มันเป็นงานแบบละเอียดละเอียดอ่อนครับ
งานละเอียดเหรอครับ
ครับก็คือแบบนี้ต้องมาคอยคีนลูกเน่าลูกอะไรให้กว่าจะได้แต่ละบล็อกก็อันนี้แต่ถามว่า เงินโอเคไหมก็โอเคครับโอเค
ครับแต่เมื่อคืนผมรู้จักน้องคนหนึ่งที่คุยกันเขาบอกว่ารายได้หลายแสนเลยนะครับ
หลายแสนน้องเขาน่าจะเก่งหรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าลุงนี่ก็คือ
เขาตัดนาน
<laughs> ลุงก็ค่อยๆทำ
ใช่ เออ
เพราะว่าแก่คนแก่คนสมมติว่าคนแก่เขาจะช้านิดนึง
ใช่ ใช่ ใช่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 ครับก็
อ๋อ
เอาตามสภาพเนาะตามสภาพตามร่างกายเอา
ครับ
คนหนุ่มคนอะไรเขาก็ไปกัน
อ๋อ ครับ
ลุงก็ไปไปของลุงไปช้าช้าๆไปคีนไป
ครับ แต่แล้วดูลักษณะการเข็นแล้ว
ครับใช่ใช่
ช้าจริงๆนะลุงนะ
ก็
ไม่ทันคนอื่นเขาไปสุดหมดแล้วแต่ว่าของลุงยังอยู่ที่นี่อยู่เลย
ลุงจะมี ใช่ครับเพราะว่า ลุงจะมีแรงตอนเช้า บ่ายมาลุงก็ไม่เอาละ
อ๋อครับ
มันก็ มันเข็นเราเข็นนะมันเหนื่อยเนาะ
ครับ
ตามร่างกายมันเด็กหนุ่มเด็กอะไรเขาก็ไปกันได้เงินได้ทองกัน
ลุงอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับลุง
มันก็ตามสภาพ อะไรนะครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
เดี๋ยว
อยู่หมายถึงว่าอยู่ที่ องุ่นเนี่ยทำงานองุ่นมากี่ปีครับ
ชีวิต7 ปี
<laughs> อ๋อคือลุงเขาอาจจะแบบบางทีฟังภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจสักหน่อยแล้วก็
อ่า มัน
บางคำภาษาไทย
พูดได้นิดน้อย
<laughs> ไม่
เมื่อกี้ชัดอยู่ เมื่อกี้ชัดอยู่
เมื่อกี้ ชัดอยู่แล้วลุง
ตอนนี้บอก
เปลี่ยนไปไวเลยครับลุง
อ๋อสับสนสับสนสับสนเก๋แล้วเนาะ
อ๋อ เอาแก่ๆแล้วหัวสมองก็
สับสนสับสนสับสนภาษาเพราะมันไม่คือว่ามันอยู่นี่มันหลายประเทศครับมันอยู่กันหลายประเทศ
สมองอาจจะเลอะเลือนนิดนึง อ๋อมันตีกันบางทีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษภาษาอะไรภาษามันตีกัน
ใช่ครับใช่ ใช่
อ๋อ
เนี่ยมาอยู่นี่ได้หลายภาษานะ
ครับ
ภาษาบ้านเราภาษาไทย
ครับ
อังกฤษก็ได้
ได้ภาษาก็จีน
จีนจีนได้
สักคำไหมครับลุงจีน
อืม มาส่งมาไวเกินนะส่งมา
รู้สึก รู้สึกกินนานนะลุงฮะ
ส่งมาไวเกินคิด
ส่งมาไวเกิน ก็ว่าคิดนานนะ
อ่าจีนใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอะลุง เอาภาษาสองภาษาเขาพอแล้วลุงนะ
เอาสองภาษาก็พอเพราะโอ้หลายภาษาสับสนก็
ครับผม อ๋อ
จีนอะไรมาเลอะไรได้นิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับไม่เยอะ
คำหนึ่งยังไม่ได้ยินเลยนะ จะคำยังไม่ได้ยินเลยไม่นิดหน่อยนะลุงอ๋อ ลุงครับต้องขอถามนิดหนึ่งว่าพันธุ์องุ่นนี่เขาเรียกว่าพันธุ์องุ่นอะไรครับเนี่ย
ได้ครับ Sweet Sapphire ครับ
สวิตฮะ
สวีท
สวิตที่แปลว่า หวาน
สวีทอะสวีท
สวีทหรือสวิช
อ่ะคล้ายๆกัน
<laughs> ไม่กล้าลุง
บางที
สวิต
เห็นฝรั่งเขาเรียกเขาสวิช
อ๋อสวิช
อ่าแล้ว
สวิตสวิตไฟ
ถามบางคนเขาก็ว่าสวีท
อ๋อ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเมื่อกี้เล่นอะไรนะครับเมื่อกี้เล่นอะไร เล่นสวิตช์ไฟ
สวิตไฟ
<laughs> ใช่ไหมต้องผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว
ผ่านมานะผ่านไปครับผมคลิปนี้ผ่านไปนะครับโอเค โอเค
สวิตซับไฟ
สวิต แสดงว่าอาจจะมีเป็นเกี่ยวกับไฟนั่นแหละครับถ้าซับไฟอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับมันจะแบบว่ามันถึงว่าความร้อนแรงของมันอะ
อ๋อ
ตามชื่อมันคือความร้อนแรงหมายถึงรสกลิ่นรสชาติอะไรเงี้ยมันจะร้อนแรง
อันนี้จริงๆหรือเปล่าครับ
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ picking องุ่นนะครับหรือเรียกว่าการเก็บองุ่นของชาวออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ว่า วิธีการเก็บเขาจะมีการเก็บยังไง ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับกว่าจะได้มาแต่ละพวง นี่ก็คือเป็นการคัดสรร เขาเรียกว่า คัดสรรองุ่นที่ ดีที่สุดนะครับแล้วก็เก็บใส่ลงในบล็อกแบบนี้ นะครับ
ซีนลูกเน่า
เขาก็เรียกว่าการคลีนลูกที่มันเน่า
ซีนลูก ไม่สวยออก
ครับคลีนลูกที่ มันไม่สวยออกก็เลือกเอาที่ดีที่สุดนะครับก่อนจะถึงมือลูกค้า เนี่ยแบบนี้สุดยอดนะครับ ก็เกือบพวงหนึ่งก็เกือบ1 กิโลประมาณนั้น นะครับผมแต่ว่า ก่อนจะถึงห้างก่อนจะถึงอะไรเรา สังเกตว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้กินมันไม่ได้แบบนี้เลย <laughs> เป็นหลายวันนะครับ
ก็จะถึงห้าง
ก็เละเหมือนเดิมที่ห้าง ก่อนจะไปถึงมือเราแต่ว่า ตอนนี้ผมที่นี่ราคาตอนนี้ก็ โลหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 เหรียญเลยนะครับแต่ว่าถ้าจาก ฟาร์มก็ เด็ดทิ้งเด็ดขว้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ทิ้งเหยียบ
เหยียบ <laughs> ก็บอกว่าเหยียบด้วยซ้ำเหยียบนะครับ โอ้โห เนี่ยก็จะได้1บล็อกแล้วนะครับผม
ผมก็$3.5
ราคา$3.5นี่หมายความว่า รายได้ใช่ไหมครับผม
ครับ ต่อบล็อก
ต่อบล็อกที่นี่รายได้ของคนที่ทำงานในฟาร์มที่นี่ค่อนข้างที่จะ สูงนะครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้มาก่อนว่า รายได้เขาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 400-500 เหรียญเลยนะครับ นี่ เก็บไม่ยากครับถ้ามืออาชีพหรือว่าทำประจำ
ครับ พับบล็อก
นี่ก็คือการพับบล็อกกลับบล็อกขึ้นมา
อันนี้นี่เขาเรียกว่าบัตรแบ็ก
บันแบ็ก ก็คือมันก็มี2แบบใช่ไหมครับ
ครับอันนี้สำหรับลูกที่มันติดสีแดงสีอะไรนิดหน่อยเอาใส่ถุงมันแบ็ก
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตยกให้คุณ
ครับระวังมันแตกนะครับ
ผู้ อ๋อ เขาทำที่ฟาร์มเขาต้องแบบว่าเขาต้อง ละเอียดอ่อนที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าไปถึงที่ห้างแล้วเละเลยฮะ เด็ดทิ้งเด็ดขว้างก็มีนะครับจากถุง1 กิโลที่ห้างอาจจะเหลือแค่ไม่ถึง
อันนี้
5-6 ขีด
บล็อกพรีเมียมแบบ ดำแล้วก็ใหญ่ลูกใหญ่แล้วก็ดำสีดำ
หรือว่า
ดำเต็มลูกเลย
คัดเกรดเลยด้วยซ้ำ
นี่ครับ นี่ ดำเต็มลูก
โอ้โหครับอร่อยครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมก็ได้ เข้าไปสัมภาษณ์กับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ รู้สึก ไม่ค่อยได้สาระอะไรเลยแหละฮะว่า <laughs> องุ่นยังไม่รู้จักชื่อเลยคุณลุงคนนั้นแต่ไม่เป็นไรครับเขาทำงานมานี่ก็หลายปีแล้วเขาอาจจะสมองเลอะเลือนนิดนึง เราพูดเล่นนะครับหยอกล้อเขาเล่นนะครับผมครับก็ คือจริงๆที่นี่เขาเรียกว่า Sweet Surprise นะครับหรือองุ่นดำเรียกอย่างว่า Black Grape นั่นเองนะครับอันนี้คือผมตั้งชื่อเองแล้วกัน <laughs> นะครับผมก็ค่อนข้างที่ น่ากินมากๆเลยแหละครับผมครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็ชมรายการช่องผม I Here TV by Andre นะครับผม ที่ว่าพาผู้ชมเพื่อนๆมาชมฟาร์มองุ่นและวิธีการเก็บองุ่นรวมไปถึงการ picking packing องุ่นด้วยรวมไปถึงการสัมภาษณ์สด อุ๊ยพี่ๆที่เขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับรวมไปถึงทุกอย่างเลยแหละครับใครหลายคนที่สนใจที่อยากจะมาทำฟาร์มองุ่นที่นี่นะครับผมมาได้ไม่ยากเลยครับเพียงแค่นั่งเครื่องบินมาแล้วก็ต่อด้วยรถโค้ชเท่านั้นเองนะฮะอย่างผมนะครับอ่ะล้อเล่นนะฮะใครที่สนใจก็ลองดูกันนะครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่ายังขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างมากเลยดีทีเดียวเลยฮะและต้องการ พนักงานที่ ทีมงานมาช่วยกัน เก็บองุ่นนะครับเพื่อที่จะ สร้างรายได้ให้กับหลายๆคนรวมไปถึงน้องๆนักเรียนที่กำลังเรียนที่ออสเตรเลียด้วยนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมแนะนำเลยว่า ลองมาเที่ยวแล้วว่าถ้าช่วงปิดเทอมแล้วก็ลองมาหาสมัครงานทำกันดูนะ เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้สาระไม่มากก็น้อยเลยสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพาเพื่อนๆมา เที่ยวฟาร์มองุ่นสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการเดินทางอย่างฟอร์ดนะครับรวมไปถึง สายการบินนกแตนแต่ด้วยนะครับผมที่ให้เราได้เดินทางมาถึงโรบินวิลวันนี้นะครับโอกาสหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบกินลาบอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย